สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูชนมุกดอกพยอม หรือครูจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้จะพาเด็กๆมาทำอะไร ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ มาเรียงประโยคให้ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงคะ การเรียงประโยคให้ถูกต้อง ถ้าอยากรู้ก็ไปกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง หนู จับ แมว เด็กๆคะ หนูจับแมวได้ไหมคะเด็กๆ เราช่วยกันเรียงให้ถูกสิคะ ว่าเราจะเรียงคำว่าอะไรดีคะ ค่ะ ต้องเรียงคำว่า แมว จับ หนู แมว จับ หนู ค่ะ หนูกับแมวเป็นคู่ปรับกันนะคะ ดูแบบทอมกับเจอรี่นะคะ แมววิ่งไล่จับหนูประจำเลยค่ะเด็กๆ ข้อสอง นา ตาสี ไถ คำว่านา ตาสีไถ อยู่กันไม่ถูกที่ถูกทางนะคะ เรามาช่วยกันเรียงใหม่เลยค่ะ ต้องเรียงคำว่า ตา สี ไถ นา ตา สี ไถ นา เก่งมากค่ะเด็กๆ ต้องเรียงแบบนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะเด็กๆ เด็กๆ อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ ข้อสาม ปลา กิน แมว ได้ไหมคะเด็กๆ ปลากินแมวได้ไหมคะ เด็กๆดูภาพสิคะ ต้องพูดคำว่าอะไรคะ แมว กิน ปลา แมว กิน ปลา ต้องเรียงแบบนี้นะคะเด็กๆ แมว กิน ปลา แมวถึงจะฉลาดนะคะ เด็กๆก็ต้องกินปลาด้วยนะคะ จะได้เก่งดีแล้วก็ฉลาดด้วยค่ะเด็กๆ ข้อสี่ อ้อย ช้าง กิน เรียงแบบนี้ถูกต้องไหมคะเด็กๆ คำว่าอ้อย คำว่าช้าง คำว่ากิน ต้องเรียงใหม่ว่ายังไงคะเด็กๆ ช่วยกันเรียงเลยค่ะ ช้าง กิน อ้อย ช้าง กิน อ้อย ช้างชอบกินอ้อยนะคะเด็กๆ แล้วเขาก็เอาอ้อยมาทำน้ำตาล มีรสหวานๆนะคะ อ่านตามเลยค่ะเด็กๆ ข้อห้า ไป ทะเล ฉัน ไป ทะเล ฉัน ได้ไหมคะคำนี้ อ๋อไม่ได้นะคะ ต้องเรียงใหม่ว่ายังไงคะ อ้าวช่วยกันเรียงเลยค่ะ ฉัน ไป ทะเล ฉัน ไป ทะเล ต้องเรียงแบบนี้นะคะเด็กๆ ไปทะเลฉันไม่ได้นะคะ ต้องใช้คำว่า ฉันไปทะเล แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวจะติดโรคค่ะ ต่อมานะคะ เติมคำที่หายไป เรามาเติมคำที่หายไปนะคะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพนาฬิกา นาฬิกา ต้องไว้ดูอะไรคะ วอแหวนสระเอ วอเอเว เวอะไรคะเด็กๆ เวลานั่นเองค่ะ คำว่าลาหายไปเติมเลยค่ะ ลอลิงสระอา ลออาลา ลอลิงสระอา ลออาลา ลอลิงสระอา ลออาลา เติมคำว่าลาลงไปแบบนี้นะคะ จะได้อ่านคำว่าเวลา คำนี้จะได้สมบูรณ์แบบค่ะ ภาพต่อมานะคะ คือภาพเด็กสองคนตีกันนะคะ เล่นกันอย่างรุนแรง เรียกว่าเก เกอะไรคะเด็กๆ เก เร คำว่าเรไม่มีนะคะ รอเรือสระเอ รอเอเร รอเรือสระเอ รอเอเร รอเรือสระเร รอเอเร เด็กๆต้องทำตัวให้น่ารักนะคะ เราก็ควรรักษาข้าวของอย่าเอาแบบนี้นะคะ ไม่ดีนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ อ่ากอไก่สระอากออากา กาอะไรคะ คำว่าอะไรหายไปคะ อ้าวเห็นภาพแล้วก็คือกาแฟนั่นเองค่ะ มีแต่คำว่ากานะคะ แต่คำว่าแฟไม่มี ฟอฟันสระแอหายไปค่ะ เติมกันเลยค่ะเด็กๆ ฟอฟันสระแอ ฟอแอแฟ ฟอฟันสระแอ ฟอแอแฟ กอไก่สระอากออากา ฟอฟันสระแอ ฟอแอแฟ กาแฟ กอไก่สระอากออากา ฟอฟันสระแอ ฟอแอแฟ เด็กๆดื่มกาแฟไม่ได้นะคะ เพราะกาแฟมีสารคาเฟอีน เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ ดื่มนมดีกว่าค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆ เวลาไปไหนมาไหนก็พกแมส หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก็ได้นะคะ แล้วก็มีเจลล้างมือนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงได้รับความรู้นะคะวันนี้ และก็คงสนุกสนานกับการเรียนรู้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ